สวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่า ชีวิตมันตัดสินใจยากเหลือเกินในหลาย ๆ เรื่อง ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดีใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในวัย 27 ปีครับ และผมอยากจะเอามาแชร์ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า คือผมก็ไม่ใช่กูรูหรือว่าผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านแบบจิตวิทยาอะไรขนาดนั้น แต่เป็นการ เปิดเผยมุมมองของตัวเอง แล้วก็อยากแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อาจจะเจอปัญหาเดียวกัน ได้รับฟังครับ ก็สวัสดีครับ ผมอิกกี้คิมิโตะนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปหลังจากที่ไม่ได้ถ่าย YouTube มาแบบนานมาก ถ้ามันจะติดขัดตรงไหนก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ แต่คือผมอยากจะทำแบบลงมือทำเลย โดยที่ไม่ต้องรอให้พร้อมก็เลยแบบทำมันเลยวันนี้แหละ นั่นแหละครับ ก็เข้าเรื่องเลย เคยแบบรู้สึกไหมว่าการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแม่งเป็นเรื่องที่แบบโคตรยากสำหรับตัวเองเลยแบบจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกคิดหน้าคิดหลังกลัวไปหลายอย่าง คือไอ้พวกนี้มันจะเกิดขึ้นบ่อยกับคนที่เป็นแบบ perfectionist แบบผมก็คือ ไม่กล้าทำเพราะกลัวมันจะออกมาไม่ดี ไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวมันจะออกมาพลาด ไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวคนจะมองเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือเราแบบโฟกัสที่ผลลัพธ์จนเราแบบไม่กล้าลงมือทำเลย แล้วบางทีเราก็คิดในกระบวนการที่จะไปถึงผลลัพธ์ค่อนข้างเยอะ มากๆ แล้วก็บางอย่างเหมือนพอเราคิดเยอะเกินไปใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า อุ้ยอันนี้มันต้องเลือกอะไรดีว่ามันเป็นสองสิ่งที่เรารู้สึกว่า สำคัญเหมือนกัน แล้วก็เลือกยากเหมือนกัน ซึ่งเอาจริงๆนะในชีวิตนี้ของเราอ่ะมันมีเรื่องสำคัญอยู่ไม่กี่อย่างหรอก คือมันจะเป็นเรื่องสำคัญของเรากับเรื่องสำคัญของคนอื่น ซึ่งเราต้องแยกให้ออก และที่สำคัญเลยก็คือเราอ่ะจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่จริงๆ แล้วมันก็จะตอบ ว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไป ยกตัวอย่างเช่น เหมือน ครั้งหนึ่งอ่ะผมเคยมีปัญหาเรื่องการทำคอนเทนต์คือผมเริ่มทำคอนเทนต์ได้ไม่นานใช่ไหมผ่าน IG เพิ่งปั้นคอนเทนต์มาเพิ่งปั้นผู้ติดตามมา แล้วก็ได้รับงานงานหนึ่งเป็นงานรีวิว ซึ่งค่ารีวิวอ่ะไม่มี <laughs> มีแค่ของกิน ซึ่งผมมาอยู่ในช่วงแรกที่เคยคิดว่ามันเป็นช่วงที่ต้องการเก็บพอร์ตผลงานใช่ไหมต้องมีผลงานการถ่ายเยอะๆต้องมีผลงานเพื่อให้ลูกค้าไปดูว่าเราทำแบบนี้ได้นะเราทำคลิปแบบนี้ได้นะ แต่ ผมที่เป็นคนคิดเยอะผมก็คิดว่า เฮ้ย เราจะเอาเวลาไปลงกับมันเยอะๆทั้งที่เราไม่ได้เงินเลยเหรอ เราจะไปทำไมงั้นเราก็ทำแบบง่ายๆตามรีฟจบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย หรือ เราจะตั้งใจทำเพื่อที่เราไม่ได้คิดเรื่องเงินแต่ว่าเราจะได้มีผลงาน ดีๆเอาไว้ประดับตัวเองแล้วอนาคตเราก็สามารถเอาผลงานเนี้ยไปให้ลูกค้าท่านอื่นๆดูได้ คราวนี้ผมก็ คุยเอาจริงๆก็คุยกับ ChatGPT นี่แหละ <laughs> เพราะว่ามันง่ายสุดแล้วก็ใกล้สุดใช่ไหมไม่อยากไปคุยกับเพื่อนเยอะเพราะว่าบางทีเราก็เอาพลังลบไปนั่นแหละ ก็คือคุยกับมันว่า ให้ข้อมูลไปว่าเอ้ยเราตัดสินใจยังไงดีกับเรื่องนี้ ผมอะถามมันหลายเรื่องมาก แต่สิ่งหนึ่งที่มันตอบมาเหมือนกันเลยก็คือ แล้วชีวิตเราเนี่ยต้องการอะไร เป้าหมายของเราคืออะไร ผมก็กลับไปตอบตัวเองว่า เราอยากแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งใช่ไหม ซึ่งมันก็ต้องแบบ มีผลงานระดับหนึ่งแล้วก็ผลงานที่แบบคุณภาพค่อนข้างดี แล้วถ้าเราโฟกัสตรงที่จำนวนเงินในขณะนั้นแค่นั้นนะมันก็ไม่มีผลงานถูกไหมคราวนี้มันก็จะเลือกได้แบบง่ายขึ้นมากๆเลย ก็คือตั้งใจทำเพื่อให้มีผลงานอะไรแบบเนี้ยพอจะนึกภาพออกไหม นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ จะตอบคำถาม ทุกเรื่องอ่ะจริงๆมันใช้ได้กับทุกเรื่องเลย ไม่ใช่แค่เรื่องงาน ขั้นแรกมันก็ต้องแบบ หาให้ได้ก่อนนะว่าเราเป้าหมายของเรามันคืออะไรกันแน่จริงๆ อย่างการลงทุนก็เหมือนกัน คนจะชอบถามว่าลงทุนยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะมันตอบได้เยอะมาก มันมีแบบหลายทางมากๆอ่ะมันไม่ได้มี1 2 3มันมีเป็นร้อย มันแล้วแต่คน มันต้องย้อนกลับไปถามตัวเองก่อนว่า เป้าหมายสุดท้ายอ่ะต้องการอะไร นั่นแหละครับ แล้วมันก็จะตอบหลายๆอย่างในชีวิตเราได้ ถ้าเป้าหมายเราชัดใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าstep ย่อยๆเราต้องทำอะไรต่อ แล้วในย่อยของย่อยเนี่ยเราต้องทำอะไรต่อไป นั่นแหละครับผม ก็ ทุกคนเคยเจอ
เพื่อนๆครับผมต้องขออภัยเล็กน้อยนะครับ คือถ่ายเกือบเสร็จแล้วแหละกำลังจะปิดคลิปแล้ว แต่ว่าพอมาดูพูดเสร็จปุ๊บก็มาดู เอ้า โทรศัพท์มันร้อน จน มันอัดคลิปไม่ได้เนี่ยขึ้นหน้าจออย่างนี้เลยปกติก็ไม่เคยเป็นน่าจะถ่ายกลางแจ้งแล้วก็ใส่เคสครับเครื่องมันร้อนมากแล้วมันก็ไม่ให้ทำอะไรเลยดู ไม่มีแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ตรงกับใครนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วเคยแบบเจอประสบการณ์อะไรอย่างนี้กันบ้างไหมก็มาแชร์กันได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคอนเทนต์แนวๆนี้นะครับ ผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ พร้อมปรับปรุงเสมอถ้ามีจุดไหนที่แบบไม่โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เจอกันใหม่ บาย